เป็นงานบดอัดคันทางสถานีรถไฟโพธารามแล้วครับ เตรียมวางรางใหม่เพิ่มอีกสองทางฮะความคืบหน้างานก่อสร้างรถไฟทางคู่ในย่านสถานีโพธารามนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นอาคารสถานีชั่วคราวนะครับที่ ใช้อยู่ในปัจจุบันนะ อยู่ในช่วงเตรียมคันทางนะครับ ก่อนที่จะวางรางเพิ่มนะครับโพธารามทั้ง ก็จะมีสี่ทางเท่ากับ Banpong นะครับ แต่ตัวอาคารสถานีจะเป็นสถานีขนาดเล็กฮะ จะไม่มีลิฟต์แล้วก็ไม่มีสะพานลอย ตัวอาคารก็จะมีขนาดเล็กกว่า หลังคาคุมชานชาลาก็จะสั้นกว่านะครับ ลักษณะการวางรางจะเหมือนกันนะครับ ก็คือมีสี่ทางชานชาลาจะอยู่เฉพาะทางนอกสุดนะครับทางที่หนึ่งกับทางที่สี่ ส่วนตรงกลางนะครับจะไม่มี ชานชาลา ก็จะไม่มีสะพานลอยกับลิฟต์ให้นะครับ ผู้โดยสารก็ ต้องเดินตากแดดตากฝนนะครับ สามร้อยเมตร คือด้านละหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เดินไปใช้ ทางลาดปลายชานชาลาเนี่ยครับ เดินตากแดดตากฝนนะครับสามร้อยเมตรถึงจะมาขึ้นรถได้ ก็เป็น ความลำบากที่รฟทนะครับให้มอบให้ผู้โดยสาร เอาความสะดวกตัวเองนะครับส่วนผู้โดยสารลำบากนี่รฟทไม่ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวดูว่าจะโดนร้องเรียนจนจะแก้ไขได้หรือเปล่าเพราะว่าเริ่มมีการร้องเรียนแล้วแต่ก็ยังนิ่งนะครับไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไร รฟทอ้างว่าทำหลังคายาวมากจะสิ้นเปลืองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถูกแค่ครึ่งเดียวครับ พอถามว่าถึงจะหลังคาไม่ ไม่จำเป็นต้องยาวมากก็ได้นะครับ แต่ก็ควรจะไม่ต้องให้ผู้โดยสาร เดินตากแดดตากฝนนะครับ ก็จริงๆถ้ามีการ ทำทางข้าม ตรงอาคารเนี่ยครับทำบริเวณนี้ครับ พนักงานประจำสถานีก็จะสามารถดูแลความปลอดภัยคอยเปิดปิด ประตูทางข้ามชานชาลาได้ผู้โดยสารก็ไม่ต้องเดินไกลตากแดดตากฝนนะฮะ การดูแลความปลอดภัยก็จะง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่าครับ ไม่ต้องสิ้นเปลืองเรื่องสร้างหลังคาด้วย เดี๋ยวดูว่าจะมีการแก้ไขในอนาคตไหมนะครับ มาดูงานก่อสร้างทางกันต่อครับ ตรงนี้ก็กำลังเตรียมดินกันอยู่ ก็เหลืออีกไม่กี่จุดแล้วนะครับใน ส่วนของสายใต้ อย่างอาคารสถานีนะครับก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แม้จะเป็นอาคารสถานีรูปแบบสถานีขนาดเล็กนะครับแต่ก็ยังถือว่า เป็นอาคารที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ สามารถรองรับผู้ใช้บริการ ของสถานี โพธารามนะครับอำเภอโพธาราม แล้วก็พื้นที่ตำบลข้างเคียงนะครับได้อย่าง สบายเลยครับ แต่เขาจะบอกว่าติเรื่องเดียวนะครับคือเรื่องทางข้ามชานชาลา น่าจะออกแบบให้ดีกว่านี้ได้ครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับเดี๋ยวดูว่าจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรในอนาคตนะฮะ <laughs>